เซอร์ไพรส์ของเราก็คือปุ๊บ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 
เย้
NuNew
NuNew
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ NuNew
NuNew ทักทายแฟนๆนิดนึง
ว
สวัสดีครับทุกคนNuNew เองครับ
เย้
เย้ ในวันนี้เราได้มาอยู่กับNuNewแล้ว
เอาเดี๋ยวนะเซอร์ไพรส์จริงๆ
backstage
เซอร์ไพรส์จริงๆช็อต feel เออเออ
<laughs> ตอนนี้มีการ shot feel แล้วหนึ่งเพราะเราเซอร์ไพรส์เราตกใจทุกคนเป็นไงเซอร์ไพรส์กันไหมเพราะเราบอกเลยว่า live show นี้ไม่ธรรมดา
ก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดามีเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์ปะ
ไม่ธรรมดา
เออ
ล่ะ
เซอร์ไพรส์ครับ
เออ
เซอร์ไพรส์
เป็นไงบ้างวันนี
อ่ะ
้
วันนี้ตื่นเต้นแทนเฮียครับ
อื
ตอนนี้เฮียก็ตอนนี้เฮียกำลังแต่งตัวอยู่ครับแต่งหน้าทำผมอยู่ใช่ส่วนผมก็
ม อืม
หาของกินไปเรื่อย
<laughs> เราต้องเติมพลังเราต้อง
นูนิว
ๆใช่
ทุกอย่างมันเดินด้วยท้อ่ง
ใช
ผมเติมพลังครับใช่
อ่า
อือหือ
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เฮียเต็มที่เลยครับ
นี
อืม
่
ครั บ
so we just asked NuNew how does he feel like about today concert, and he answered that he's super excited for ZeePruk himself,
อื ม
and ZeePruk is now preparing all the makeup and outfit for to be performing like magical show today for all of you guys to see.
Yeah.
Yeah, and then
So this is going to be a very exciting event later on.
mm-hmm.
And now I just want to ask you NuNew คือพี่อยากจะถามว่าเฮ้ยในวันนี้ในวันงานแบบNuNew แบบว่าพอจะ tease สักเล็กๆน้อยๆได้ไหมว่าแบบ
อ๋อ
มีการร้องเพลงไหมเออ
นิดนึงเหรอครับ
นิดนึงนะนิด
อย่างไร
นิด
เดียวนะ
นิดนึงเหรอครับ
นิดเดียวเลยนะเออ
นิดเดียว
spoil เพลงครับ
อุ๊ย
เพลงเป็นแนวแนวเพลงละกันอ่ะแนวเพลง
แนวเพลงก็ อยาก
ติ๊กตอก
spoil คำแรกครับ
ติ๊ก เอออะ
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
ทุกคนทุกคนต้องเล่น challenge นี้กับเรา
เดี๋ยวนะ ทุกคนนี่NuNew spoil มาแล้วเพราะฉะนั้นไหนลองทายกันมาซิว่าจะเป็นเพลงอะไรใช้แฮชแท็ก
เออ <laughs> มิโซคอนเสิ
ZeeMeShowConCert
ร์ต
เฮ้ยเอาจริงๆนะเดี๋ยวมีคนทายถูกนะ
ฮะ
เอออ่ะ
ทำไปเล่นไป
มีคนถูกเหรอครับ
เดี๋ยวให้นูนิวนูนิวนูนิวอีกรอบหนึ่ง sample ทุกคนพร้อมไหม
ไม่รู้ไม่รู้ อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
คำเดิมครับ
ไป
อ่ะ
โอ้โห
spoil ครับ
เอาดีๆนี่คือ
โอเค
นี่แหละ
spoil ที่ดีมาก
เออ
ทุกคน ชอบชอบ
อ่ะ อ่ะแต่
สรุปถ้ามีคนรู้ก็คือ เก่งมาก
นั่นสิเฮ้ย
อย่าท้าทายนะระวังมีคนรู้นะเอาดีๆ
บอกเลยทุกคนทุกคนเก่งกันมากเดี๋ยวนี้สามารถ
จริง
เก่งมาก
เดาได้แม้แต่โน้ตเดียว
จริง We just asked him to tease you guys what's he going to be performing for today ZeeMeShowConCert, and then he answered,
อ่า
อ่ะ
yeah,
อ่า
that was the answer.
That's the song for you. You have to guess down below and comment for us which song it is.
<laughs> Yeah. Using the hashtag #ZeeMeShowConcerts
ZeeMeShow Concert เออเป็นไงทุกคนเดากันได้ไหม
ก็ต้องได้สิ
ตอนนี้เรามีความรู้สึกในหัว
คือ คือมีข้อมูลเยอะมากนะที่นุนิวพูดนะเมื่อกี้นั่นคือข้อมูลที่ดีมากๆเลยจริง
เออ ใช่
ดีมากดีมาก
ๆ ดีสิ
เออเรา
ดีมาก
เออ
ต้องมีลูกเล่นไงอยากให้คนเขาเดาได้ง่ายๆเนาะ
มันต้องมีลูกเล่นนี่คือ
หนึ่งใช
ถูกไหม
tease ของจ่ริงมันก็จะแบบอะอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งอ่ะทีนี้วันนี้เนาะก็เป็นวันเกิดเฮียซี
ใช
นูนิ่วมีความในใจอยากจะบอกอะไรพี่ซี
ใช่ครับ
อ
บ้างอ่ะสมมืติพี่ซีแบบฟัง
ม
อืม
อยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้ยอยากบอกในงานนะ
เอ้ยได้เก็บเป็น
เอาได้นะได้นะเอาเก็บเป็นความลับอ่ะเก็บเป็น
เดี๋ยวบอก
ความลับ
ความลับก่อนเป็น
เดี๋ยว
โอเค
กิมมิค
บอกในงานดีกว่า
เก็บเป็นความ
เออดีดี
ครับ
เยี่ยมอันนี้ดีได้
เยี่ยมมากนี่ไงทุกคน
อ๋อ
เออ
อืม
ได้ you guys can still buy live stream ticket at Thai Ticket Major and also the link is in the description down below.
Below.
You guys will be enjoying the show throughout because it's going to be dubbed into other languages, which is Chinese and English.
English. Ah, so you guys can fully enjoy the show along with us
Yeah. อืม
right over here.
Yeah, for sure.
Ah.
We just asked him to like wish Pruk a birthday, but he answered that he would like to keep it as a secrecy as of now, and then
Yeah.
that's why you guys have to like buy the live stream ticket to see what
The live stream เอ
Yeah.
อ
he's going to say
ถูกต้อง
อืม
on stage.
ก็คือทุกคนต้องซื้อ live stream จริงๆ เพราะว่านูนิวจะไม่ยอมบอกเราง่ายๆจะเก็บเป็นกิมมิคทุก
ไม่ยอมบอก
ไม่บอกอะไรเลยครับ
คนต้องไปฟังกันเองบนเวทีถูกไหม
ใช่เล็บ
ใช่ต้องดูใน
เอ
<laughs> ใช่เล็บ
งานครับ
อเราเป็นกิมมิคเราเป็นกิมมิคเรายั่วๆนิดนึงเฉยๆ
เอ อ อ่ะคราวนี้คำถามถัดไปเป็นคำถามจริงจังมาก
ครับ คำถาม
จริงอันนี้จริงจังนะจริงจังมากจริงๆ
อ่ะเริ่ม
คือ
ดูไม่ น่าจะจริงจังเลยเขา
<laughs>
นู
ยิ้ม
นูนี่บอกว่าไม่เชื่อฉัน
นิวบอกว่าจริงจังใช่ไหม
ไม่น่า
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อว่าพูดคำนี้อยากจะถามว่า
เออ
ชื่ออะไรของซีพฤกษ์ที่ชอบมากที่สุด
ชื่ออ๋อ
ฉายาเฮซี
ฉายาเขาอ่ะ
อ๋อ
อะไรที่ชื่อที่
เขาคือคนที่
ชอบที่สุด
มีชื่อเยอะที่สุดในดูมันดิ
อืม
หนึ่งคน1,000ชื่อพี่สี
อืม
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็มีเยอะนะครับ มีก็มีเฮียมี ซิมพี่ซีมีสีพฤกษ์ มี มีร่มโพล่มไทร
อุ๊ย
ทุกคนสับใหม่
ก็ ผมเคยเรียกผมเคยแบบว่าให้เฮียเป็นร่มโพล่มไทร
โอ้ยทุกคน
เอาอันนี้ก็ได้
เอออันนี้เลยหนูนิวพี่
ร่มโพล่มไทรเลย
เออเออ
ชอบทุกคนปรบมือให้เลยฉายาใหม่ของเฮซีพฤกษ์
อือหือ
ร่มโพ
ร่มใส่
ร่มไทร
ร่มโพร่มไทร
นอกเหนือจากซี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 พึกสีสีพึกจีปึกนั่น
That's the new name for เฮซี
เออปึ๊กด้วย
แหละนะก็คือล่มโพล่มใส่
ถูกไหมเพราะว่าเราต้องเล่ากันได้แน่นอนว่าอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะเพราะว่าพี่ซีพฤกษ์เนี่ยเจ้าของวันเกิดในวันนี้เลยพี่ซีเป็นคนที่แบบเฮ้ยอัธยาศัยดีกับทุกๆคนมากแล้วเขาเป็นคนที่น่ารักทุกคนรักหมดอ่ะ
ใช่
ใช่
ถูกไหม
อืม
ครับเหมือนต้นไม้ใหญ่
นั่นไง
อืมเอา
คนนี้รู้ดีสุด
รู้ดีสุดคนนี้รู้ดีสุดนะจะชื่อไหนก็ตามล่มโพล่มใส่ชนะ
ล้มโพลมไผ่เออ
นะ <laughs> We just ask him which kind of special moniker, like A special nickname that
อ่า
he loved for ZeePruk, and then his answer was ล่มโพล่มไทร How could I translate it?
จะแปลยังไงจะแปลยัง
It's like a really holy and spiritual
ไงครับ
Yes.
tree that protect everyone under its wings.
Mm.
Ah, เออ
It's meaningful.
So Pruk is now a holy spirit
<laughs>
for all of us, especially for NuNew, <laughs> that we can look up to and he protects everyone.
Holy Spirit.
ถูกว่า
<laughs> And then he's going to be called ร่มโพร่มไทร throughout แล้วนะ
อ่า
อืม
เราจะขอยืม
<laughs> ในชื่อ
ใส่ต้อง
NuNew บอกว่าเรียก
ใหม่
มา
เรียกพี่ซีว่าร่มโพร่มไทร
เอ อ
ได้ครับ
อ่ะคำถามถัดไปอยากจะรู้ว่า อันนี้คำถามจริงจังแบบจริงจังจริงๆ <laughs> จริงจังจริงๆไม่โกหก
ดูเหมือนไม่จริงจังอีกแล้ว
ใช่ <laughs> อยากรู้ว่าความประทับใจแรกที่NuNewมีต่อพี่ซีอะคืออะไร
เออ
อืมความประทับใจแรกเหรอครับ
นั่นสิ
อืม
ตอนไหนครับตอนนี้หรือว่า
ตอนที่เริ่มเจอกันเลยไหมครั้งแรกๆเลยที่เรารู้สึกแบบ
ใช่
อ๋อ
หุยประทับใจจังเลยที่เขาทำแบบนี้ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ประทับใจหล่อครับ
อ่า
ขนลุกแล้วนะทุกคน
he said it
ตอนนี้เราขนNuNew พี่ ขนลุกแล้วนะ
he said it.
เออ Did you guys hear that? We asked like, what's the first impression that Pruk put on NuNew? What do you think? And NuNew said,
<laughs> Handsomeness.
Handsome
ah,
ช่วยใช่ป่ะ
super super handsome.
หล่อครับใช
อืม
Ah,
่
เออ อะ
I think we can agree on that, especially NuNew เลย
That is the answer.
เอ
<laughs>
ใช่ครับเจอครั้งแรกก็หล่อเ
อ
เอ
ลย
อแล้วในแง่ของแบบการดูแลหรือว่าแบบ นิสัยอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าประทับใจในตัวพี่ซีมาก
รู้สึกเหมือนแบบจริงๆเฮียเป็นแบบ เฮียไม่ได้เป็นคนแบ๊วอะครับทุกคนก็น่าจะรู้จริงๆแล้วแต่ว่าพอเฮียมาอยู่กับผมอะ เฮียอยู่กับผมแล้วแบบเฮียรู้สึกว่าเฮียดูเด็กลงอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วเฮียก็ชอบเล่นด้วยครับ
อุ๊ย
ชอบอะชอบที่แบบว่าเฮียคอยเล่นด้วยครับตลอด
นี่ไงเขาถึงบอกกายว่าความน่ารักส่งผ่านกันได้
น่ารัก
เห็นปะ
ใช่ก็แบบช่วงนี้เฮียก็ติด ติดแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของผมไปแล้วอะครับ
เอ้ยซีพฤกษ์เป็นคนมีความรู้ยิงยิง
ๆเอา จริงๆนะตอนแรกที่เห็นแบบ standee อ่ะเราก็อ้าวนี่งาน ZeeMeShow แต่NuNewทำไมไม่อ๋อ
<laughs> อะไรเฮีย
นึกว่า NuNew เห็น
ซีพฤกษ์ ซีพฤกษ์
อืมเป็น
ป้าย
ในเวอร์ชั่นน้องสี่
อืม
เออน่ารักเลย
ที่เป็นแบบน่าร
เอั
ก
น้องสี
อ
ใช่เฮียก็น่า
วันนี้มีน้องสีมา
ใช
รักเหมือน่กัน
ใช่อ่ะ
ครับเฮ้ยอันนี้อีกคำถามหนึ่งดีกว่าอันนี้อยากถามมากจริงบอกว่า
อืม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 
พี่สีร่มโพร่มไทรของเราเฮียซีพฤกษ์ เขามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ moment อะไรที่แบบ peak ๆแปลกๆที่ยังไม่เคยมีใครรู้ไหมเบื้องลงเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
พีคๆแปลกๆเหรอครับ
นานๆทีจะได้เห็น
อืมอืม
เออ
อืม
character แปลกๆที่เราแบบอุ๊ยมีมุมนี้ด้วยเหรอ
หรือเรื่องอะไรที่แบบเฮ้ยอยากจะแชร์แล้วคนทั่วไปไม่ค่อยได้เห็นนะ
อ๋อ
เออ
เออ
ที่เราเห็นอยู่บ่อย
อืม ทำไมบ่อยก็ เห็นทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันครับเวลาแบบเราไลฟ์กันอย่างนี้เฮียชอบมีเสียงผมมาเสียงแบบ
ๆนะฮะ
ไป
เสียง
เสียงที่แบบผมชอบทำมาเสียงแบบแบ๊วแบ๊วอะงุงงิงแบบ อืม
อุ๊ย
เฮียขึ้นมาเอง <laughs> ช่วงนี้เฮียเป็นบ่อยอ่ะอย่างเมื่อวานนะครับ
แบบอุ๊ย ลุกเงี้ย
อืมอืม
อ่าฮะ
เฮียก็เป็นเหมือนกันครับอยู่ดีก็
อืม
ขึ้นมา
นั่นไงนั่นไง
แล้ว
นี่ไง
แล้วบางทีเฮียก็จะบอกว่า แล้วทำทำไม <laughs> นี่ก็จะพูดกับตัวเองว่าทำทำไมไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ตัว
เป็นคำ
ครับ
เห็นไหม
สร้อยเป็นคำ
ทำออกมา
เออ
สร้อย
เองใช่
นี่ไงเห็นไหมจะมีความ moment น่ารักอย่างที่เราบอกที่ NuNew บอกไปตะกี้เลยก็ตรง
ใช่ใช่ เออ
character ตรง concept
เออ You just ask NuNew what kind of personality of ZeePruk that anyone haven't heard or known before,
อืม
and then the personality was like he loved to make like a weird, like cute sound, like automatically. He doesn't even know that
It's like all of the special nuances.
he doing it. <laughs>
ใช่ครับ
It's like all of these little details and audiences like
It's contagious. It's from him.
spread the love and positivity and also the cuteness ใช่ไหม
Yeah, the cuteness. Yeah.
To see พฤกษ์
<laughs> อืมเอออาสอนแล้วสอนอื้อแล้ว
เออ <laughs> อ่า
<laughs> อาถ้าอย่างนั้น
ประมาณนี้
ประมาณนี้ เดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนดีกว่า
เออ โอ
ครับ
ขอบคุณนะ
เคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณ NuNew
ขอบคุณครับ
สวัสดี
มากนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
คะ
ครับพี่หมี
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายแฟน
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยว bye bye แฟนๆนิดนึง
ทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ
บ๊ายบา
ๆ
ยขอบคุณมากค่ะ NuNew
ขอบคุณค่ะ เอาส่งส่งส่ง
เดี๋ยวเจอกันปลาส่ง
บ๊ายบุยบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
เจอกัน